ทำไมเราต้องอดทน คริส การ์ดเนอร์ ชาวอเมริกันผิวสี เขาเป็นเซลแมนที่ประสบความยากลำบากต้องเลิกกับภรรยา เขาต้องดูแลลูกชายวัยห้าขวบเพียงลำพัง เขาต้องร่อนเร่ไปนอนที่ต่างๆ แม้กระทั่งห้องน้ำสาธารณะของรถไฟใต้ดิน วันหนึ่งเขาไปพบชายคนหนึ่งที่ขับรถเฟอร์รารี่มา เขาถามว่าทำอะไร ชายคนนั้นก็บอกว่าทำงานบริษัทนายหน้าค้าหุ้น เขาก็เลยตัดสินใจไปสมัครในบริษัทนี้ บริษัทนี้ก็รับพนักงานมาฝึกอบรม หก เดือน โดยไม่รับค่าจ้างก็คือให้คนมาทำงานฟรีนะคะ และเมื่อครบ หก เดือนเขาก็จะเลือกเพียงหนึ่งคนเท่านั้นมาเป็นพนักงานประจำ คริส การ์ดเนอร์ ก็ใช้ความพยายามทุกอย่าง พยายามที่จะอดทน พยายามที่จะแสดงให้เห็นความสามารถ จนกระทั่งเขาได้รับเลือกเป็นพนักงานประจำ และปัจจุบันนี้ คริส การ์ดเนอร์ เป็นเจ้าของบริษัทนายหน้าค้าหุ้นของตัวเอง เป็นมหาเศรษฐีชาวอเมริกัน เรื่องนี้ได้ถูกนำไปสร้างเป็นหนังนะคะ นำแสดงโดย Will Smith ซึ่งเป็นดาราคนโปรดของพี่เลยนะคะ ลองไปดูนะคะ จะได้ประโยชน์มากๆ ทีนี้กลับมาสู่คำถามของคลิปนี้ เราจะถามว่าทำไมเราต้องอดทน เราเริ่มจากสิ่งแรกก็คือว่าคำว่าอดทนคืออะไรนะคะ อดทนนี้ก็คือขันติ อดก็คือไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้ ทนก็คือได้ในสิ่งที่ ทนก็คือได้ในสิ่งที่ไม่อยากได้นะคะ ความอดทนนี้ก็คือการที่เราสามารถรักษาภาวะปกติของเราไว้ได้ หรือเป็นการที่เรายอมรับภาวะที่ไม่พึงประสงค์เพื่อความสำเร็จในอนาคตนั่นเอง แต่สิ่งสำคัญของความอดทนนี้ ระหว่างที่เราอดทนจะต้องไม่เครียดไม่ทุกข์ จิตใจเราจะต้องผ่องใส จิตใจเราจะต้องเข้มแข็งค่ะ ถึงจะเรียกว่าความอดทนที่ที่ดีนะคะ ทีนี้มาสู่คำถามที่สอง ทำไมเราต้องอดทน ทำไมเราต้องอดทนนั้น เคยได้ยินไหมคะที่คำว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน หรือฝนทั่งให้เป็นเข็มนะคะ คือสิ่งแรกก็คือความอดทนนั้นเป็นสิ่งที่คนเป็นผู้ใหญ่หรือคนที่มีวุฒิภาวะจะต้องมีค่ะ ต้องรู้จักอดทน เคยเห็นไหมคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารต้องไปยืนนะคะ หรือนั่งในที่ที่ร้อน ทนหิว ทนร้อน ทนสารพัดก็ต้องทนได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่ หรือภาวะกดดันที่มาจากเบื้องบนและก็เบื้องล่างก็ต้องอดทนให้ได้ นี่คือสิ่งที่คนที่มีวุฒิภาวะก็ต้องอดทนค่ะ อดทนต่อคำนินทา อดทนอดกลั้นทุกอย่างนะ นี่คือประเด็นแรกที่เราต้องอดทน ถัดไปเราต้องอดทนเพื่อให้ประสบความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้ เป็นทางที่เราเราเลือกไว้ เราจะประสบความสำเร็จเราจะร่ำรวยอย่างตัวอย่างตัวอย่างของคริส การ์ดเนอร์นะคะที่ยกตัวอย่างให้ฟัง เขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ คนไทยเองก็มีหลายคนนะคะ ที่จากยากจนแล้วก็มานะบากบั่นอดทนทุกอย่างจนกระทั่งประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยนะคะ ทีนี้ประเด็นที่สามเราอดทนเพื่ออะไร เราอดทนเพื่อที่จะไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องติดคุกติดตาราง หรือว่าต้องถูกยิงตายนะคะ บางคนเห็นข่าวไหมคะ ที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ต่อยตีกัน แล้วก็มีการยิงกัน ขับรถปาดหน้าก็ยิงกัน หมาเห่าไปว่าเจ้าของเจ้าของก็บอกว่าให้ไปคุยกับหมาสิ ก็ยิงเจ้าของตายตัวเองก็ติดคุกนะคะ หรือเด็กไม่ยืนตรงเคารพธงชาติก็ไปทำร้ายก็ต้องโดนติดคุกหรือเสียเงินนะคะ หรือว่าทนต่อการกิเลสของตัวเองที่จะไม่หยิบฉวยของคนอื่น ไม่โกงไม่ทำผิดนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องอดทนนะคะ ประเด็นถัดไปนะคะก็คือเป็นคำถามที่บอกว่าแล้วเราจำเป็นจะต้องอดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่า ถ้าเป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วนะคะ เป็นคำตอบที่ตอบว่าใช่ค่ะ เราเลือกแล้ว เช่นเป็นลูกของเรา เป็นครอบครัวของเรา เราจำเป็นค่ะ ก็ต้องอดทนนะคะ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่มีทางไป เราก็ต้อง ก็ต้องอดทนนะคะ หลายคนที่ต้องทนทำงานที่เดิม เพราะว่าไม่รู้จะไปที่ไหน ก็ต้องอดทนค่ะ อันนี้จำเป็นมากๆ แต่มีอีกคำตอบหนึ่งคือไม่ใช่ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องอดทนทุกเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราพบว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ทางของเรา ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เราเห็นแล้วว่ามันไม่ประสบความสำเร็จแน่ เราก็ต้องย้ายต้องเปลี่ยนนะคะ หรือเราเห็นว่าสิ่งนั้นเราเครียดเรามีความทุกข์เราก็ต้องเปลี่ยน หลายคนบอกว่าเด็กสมัยนี้เปลี่ยนงานง่ายเหลือเกินนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเด็กๆหรือว่าคนเหล่านั้นเขารู้สึกว่าเขาหล่อเลือกได้ สวยเลือกได้ เขามีทางไป เขามีทางเลือก ถ้าเราทำงานนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางที่เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ร่ำรวยมีแต่จะจนลงนะคะ เราก็เปลี่ยนได้ไม่จำเป็นต้องอดทนนะคะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่ผ่านมาของพี่นะคะก็คือพี่ก็เปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนงานเพราะว่าถ้าเราพิจารณาแล้วว่าเราอยู่แล้วไม่เจริญหรือว่าไม่มีความสุขเราก็เปลี่ยนนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะฉะนั้นคำตอบที่จะบอกให้ทุกท่านได้คิดนะคะ ก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องอดทนกับทุกเรื่อง เรื่องใดที่เราคิดว่าเรานั้นอยู่แล้วไม่มีความสุขเราต้องเปลี่ยน เราต้องหาทางใหม่ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราดีกว่า เพราะชีวิตเราเลือกเอง เรากำหนดได้ค่ะ สวัสดีค่ะ